นี่ทุกคนเดี๋ยวบังเอียดให้ดูเบ็ดก่อน คันเบ็ดก็แบบนี้เลยนะ สั้นนิดเดียวนะ ประมาณสัก5 ฟุตได้นะไม่ถึง6 ฟุตนะ รอกก็รอกธรรมดานะครับ ราคา100 กว่าบาทนะครับ คันก็น่าจะ100 กว่าบาทนะครับสองอย่างนี้รวมกันก็น่าจะ200 กว่าบาท เดี๋ยว
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนฟิชชิ่ง สำหรับ EP นี้ครับน้องๆสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะและป้าๆทุกท่านนะครับวันนี้บังเอียดจะพาน้องๆมาทดสอบคันเบ็ดคันใหม่นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวบังเอียดให้ดู นี่เลย คันเบ็ดคันใหม่ เป็นคันเบ็ดที่น้องๆให้บังเอียดมา FC จากแหลมสอให้บังเอียดมาขอบคุณมากน้องก็ไม่รู้ชื่ออะไรเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปบังเอียดด้วยเพราะบังเอียดมาสวยวันนี้บังเอียดจะจับคู่กับอันนี้เลย กับรอกตัวนี้ จับคู่กับรอกตัวนี้ คันเบ็ดนี้น่าจะเป็นคันเบ็ดสปินแหละบังเอียดว่า แต่ว่าลองมาตีกันดูว่าจะฟู่หรือได้ไหมทุกคนได้ไม่ได้ยังไงฝากกดไลค์ให้บังเอียดเป็นกำลังใจบังเอียดด้วยเดี๋ยวบังเอียดจะตีหมายนี้ก่อนทุกคนหมายข้างทางนะแต่ถ้าหมายข้างทางไม่กินเดี๋ยวเราไปกินตีหมายโดนรากันเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนโอเคกดไลค์แล้วมารับชมเลยทุกคนมา นี่ทุกคนเดี๋ยวบังเอียดให้ดูเบ็ดก่อน คันเบ็ดก็แบบนี้เลยนะ สั้นนิดเดียวนะ ประมาณสัก5 ฟุตได้นะไม่ถึง6 ฟุตนะ รอกก็รอกธรรมดานะครับ ราคา100 กว่าบาทนะครับ คันก็น่าจะ100 กว่าบาทนะครับสองอย่างนี้รวมกันก็น่าจะ200 กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าประสิทธิภาพดีไหมทุกคน มาไปเลยไปกันเลย นี่ทุกคน ว่าจะดีไหมนะมาดูนะ ไม่รู้มีปลาไหมนะตรงนี้ทุกคนเขาเพิ่งไอ้นู้นนะ มาเทสดูกันก่อน โอ้โหทุกคนไม่ฟู่ด้วยอ่ะ โอ้ตีได้นะน้องๆแต่ว่าทำระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาดูกันต่อ เดี๋ยวปรับสปูนนิดนึง บางพออยากเข้ามา โอ้โหแข็งปื๊ดเลยสปูนมึงเนี่ย ลื่นปี๊ดเลยเตียน โอเค ไม่รู้ฟู่ไหมนะมาดูกันที่ที่สอง โอ้โหไม่ฟู่น้องๆโอ้โห ตีไกลด้วยนะ น่าจะมีนะมึงเห็นว่านะตรงนี้น้องๆน้องๆว่ามีไหม ลูกพี่พอว่าไม่มีเหรอพี่พอ โอ้โหตีดีทุกคน ตีดี แต่ไม่มีตัวกัดนะ ไม่รู้มีปลาไหมนะ แต่ว่าตรงนี้นะ โอ้ แต่ว่าตีดีไม่ฟู่ดู ใช้ได้แล้ว ใช้ได้กันนั่นตัวนี้ นี่ถ้ากัดนี่คันงอแน่เลยพี่เออ เดี๋ยวไปเทสดูอันที่มีปลาด้วย แต่ตรงนี้น่าจะไม่มีปลาเหมือนที่ลูกพี่เปาบอก ใช่ไหมพี่เปา เดี๋ยวลองตีฝั่งนี้ดูดิ โอ้โห ไปโคตรไกลอะพี่เปา เออ โอ้โห วิ่งดีนะเหยื่อนะ ดูพี่เปานู่ ผ่านไหมพี่เปา โอ้โห แต่ว่าไม่มีปลานะตา ถ้ามีปลานี่กัดแล้วตา แต่ว่าน่าจะมีนะ บังเอียดว่านะเปาเนาะ เห็นปลาวิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องตีไปข้างหน้าดูเลย นู่นนู่นนู่น ข้างหน้านู่น โอ้โห ไปโคตรไกล น่าจะไม่มีปลาจริงๆ เหมือนลูกพี่เปาบอก ไป เดี๋ยวเราไปตีที่มีปลากันดูนะ ใช้ได้เลย แต่ว่าทุกคนดูนะ ระยะนะ โอ้ ผางตึงกันแล้วน้องๆ เออ มันหวิดนะ มันหวิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตีที่มีปลากันไป ลูกพี่เปา โอ้ มีปลา ลูกพี่เปา ไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่า เดี๋ยวพี่เปาดี ดู ตีเลยดิ เพราะว่าปลามันขอบ ไอ้เลย นู่นเห็นไหมนู่น ตีไกลนู่น ไม่มีปลากัดนะ ได้แล้วสามตัวแล้ว เฮ้ย ขี้โม้ไปก่อนน้องๆ มันเลย FC บังเอียดเพเลย เออ เรียบร้อยแล้วน้อง เออ ทุกคน เออ ทำการแล้วทุกคน เออ พังเอาหัวต่อแล้ว ไปเอาเหยื่อก่อน เดี๋ยวขาด ได้แล้วเปา เฮ้ย เปา ได้แล้วเปา เนี่ยได้หัวต่อ เปา เออ ได้หัวต่อ หัวต่อเลยเปา ไป เดี๋ยวไปที่มีปลาดีกว่าเปา ไป เรามาลองดูตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่ามีไหมนะ โอ้ ตีไกลทุกคน ทำระยะดีกันนะ ทำระยะดีกันบังเปา เออ อ๋อ กัด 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 กัดทุกคน กัด กัด แต่ว่าตัวเล็ก บังเภา ได้ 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 กัดแล้วนะ แต่ตัวเล็ก มีตัวบังเภา เหลือเชื่อ กัดนี่แต่ว่าตัวเท่าเต็ด มีปลาช่อนกันตรงนี้นะบังเภานะ อะไรนะบังเภานะ โอ้โห บังเภาอะไรนู้ ซัดไปไหนก็ได้หมดนี่บังเภา มีกันนั่นบังเภาตรงนี้ โอ้ ทุบดีกันทุกคน ขึ้นเรือไวกว่าแล้ว เรียบร้อยแล้วน้องๆ เออ ไปดีน้องเภา เออ มีปลาช่อนกันนั่นตรงนี้ อันบ้าไปตา โอเค มันกัดไม่ติด มันน่าจะตัวเล็กบังเภาตรงนี้ เดินไปหน้าเลย เดินไปหน้าเลย โอ้โห ตีดี ตีดี ใช้ได้เลย โอ้ สุดยอด หมายสวยกันนั่นตรงนี้บังเภา โอ้ หลวดมาทีนึงน้องๆ เออ ฟู่ทีแรกอีกเลย ถือว่าไม่เป็นไร เพราะว่าปกติ คันนี้ถือว่าใช้ได้กันนั่น ผ่านนั่น ไป เดี๋ยวไปตีข้างในกันต่อบังเภาไป ตรงนี้กัดทีนึงนะเมื่อกี้นะ ไปบังเภา เอ้า บังเภาตั้งเป้าอย่างนั้นทำไม เป้า ปลาดูเดี๋ยวมันไม่ขอบ เรียบร้อยบังเภา บังเภาอยู่ตรงนั้นแหละเนาะ อย่าข้ามมานะ เปียกนะ ไปทุกคน โอ้ โคตรไกลทุกคน ดูนะว่ามีตัวไหมนะ น่าจะมีนะน้องๆ หมายแบบนี้ ดูทุกคน โอ้โห โคตรไกลเลยทุกคนจริงๆ โอ้ ถือว่าใช้ได้ทุกคนเหรอ เดี๋ยวมีฟ้าภาษาดู โอ้โหทุกคนดูนู้บังเป้า ทำระยะดีมาก ดูทุกคน แต่ว่า ไม่รู้มีปลาไหมนะน่าจะไม่มีนะบังเป้า ลองเลยทีเลยดิ โอ้บังเป้าดูสุดยอด ตีดีบังเป้า ไม่มีปลาเลยตรงนี้พี่ตรงนี้ บังเป้าตามมาลูกพี่ เราจอดรถไปตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปตีตรงนู้นดู ฮะบังเป้าทางนี้เลย ไปได้ ตามมาเลยบังเป้าลงมาเลยไม่ใช่เปียกเบอร์เดินมาช้าๆ เดินมาเลยพามาเลย น้ำนิดเดียวมาน้องๆ เดี๋ยวมาตีตรงนี้กันดูนะว่าจะได้ไหม น่าจะได้นะน้องๆสุดยอดไปเลยนะโอ้ FC บังเอียดนี่สุดยอดจริงๆนะเอาคันเบ็ดไหมบังเอียดเลยไหม ใครจะเอาอะไรไหมบังเอียดเอามาเลยเดี๋ยวบังเอียดรีวิวให้น้องๆมาเดี๋ยวมาดูกันว่าร่องนี้จะได้ไหมนะ ร่องนี้สวยนัดเลยนะหมายนะ มาบังเปายืนตรงนั้นก่อนนะที่ร่มนะอย่ามาเข้ามาเดี๋ยวมันได้ยินนะ เดี๋ยวปลามันได้ยินหมด มาทุกคน เฮ้ยทุกคนมันเจอฟองประกาศ นี่ สวยลาว นู่ทุกคนโอ้โห ทำระยะดีกว่าคันของเงียนลาว แต่ว่าพาหญ้ามาแล้วดิ เหยื่อพาหญ้ามาแล้ว แล้วมันจะกัดไหมอะวันนี้ เอาใหม่ โอ้ไปไกลมากเลยทุกคน โอ้สุดยอด แต่มันยังบังคับทิศทางไม่ได้ทีนะ ยังต้องพาไปพบตรงนู้น ให้ได้ปลาชูน้องๆเลยนี่ว่ามันดีไหม คันนี้ เดี๋ยวโอ้โหหญ้าทั้งนั้นเลยคนแป๊บนึง สาหร่ายทุกคนแหล่งนี้ มีสาหร่ายเยอะมาก แล้วก็เหยื่อมันเสียศูนย์นะทุกคนเข้าใจไหม โอ้ทุกคนไปโคตรไกลอ่ะน้องๆมันพัดใส่สาหร่ายน้องๆเหรอ ปลามันจะกินไหมอ่ะ ไม่น่ามีนะ โอเคย้าย นี่มันโค้งปลากัดชัดๆนี่หว่า จับดูดีกว่าไหม เข้ามาจับดีกว่าเผาตามมาเลยลูกพี่ ตามมา เดี๋ยวไปตีที่มีปลาให้น้องๆดู ว่าจะได้ไหมมาเร็ว ตามมาทุกคนตามมา เงียบปลาเดินชมสวนสาครนะ โอเค ตามมาเงียบจะพาไปตีตรงนั้น รู้เรื่องแน่ทุกคนบอกเลย เงียบจะพาวิ่งเลยนะทุกคนมามึงพาวิ่งมาเลย เอาทุกคนเนี่ยจะฮัดปลาให้ได้ ช่วยน้องๆให้ดู มึงเห็นก็เดินไกลเกิน แต่ว่าไม่เป็นไรให้น้องๆได้ดูวิวไง วิวหมายที่เงียตีแถวนี้ดู มันสวยมากเลย มา เดี๋ยวมาตีกันตรงนี้ โอกาสได้มีสูง แต่ว่ามันเป็นลมนะ โอ้ทำระยะดีเหมือนกันนะน้องๆ ยังไม่กัดนะทุกคน เนี่ยต้องตีไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันกัดนะลูกพี่เปานะ โอ้โดนแล้ว มันก็เป็นจังหวะอยู่เหมือนกันเลยทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าใช้ดีอยู่ แต่ว่าท้ายมันสั้นไปหน่อยนึง เพราะมันเป็นการของคันสปินนะ ลูกเปาอย่าเข้าไปลูกพี่เปาเดี๋ยวปลาตกใจ ดูนะลูกเปานะ นู่ลูกเปานู่ กัดไหมคอยดูลูกเปา กัดไหมวะ ไม่กัดเลยบนลูกพี่เปา ขอเช็คเหยื่อก่อนดิ โอเค เหยื่อสภาพดี ใช้ได้ นูลูกเปานู ระยะ 80 เมตรนู สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย เราไล่ตีขอบเข้าไปเรื่อยๆ ดีกว่าเนาะ เพราะปลามันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้นะพี่เปานะ เราตีเข้าไปเลยดีกว่า เราเดินไปเลยดีกว่าพี่เปานะ เผื่อว่าปลามันอยู่ข้างหน้านะ โอ้ พี่เปาดูนู่น โอ้ ไปโคตรไกลทุกคน สุดยอดเลยอะ แต่ว่าที่เหลือก็เหลืออยู่ที่ปลาว่ามีปลาไหม ยังไม่กัดเลยนะแต่ว่านะ ฝั่งนี้ดูสวย ร้อนทุกคน มันร้อน น่าจะไม่มีปลาช่อนออกมากิน โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเยี่ยมกับคันเบ็ดคันใหม่คันนี้ ปิดคลิปกัน ทุกคน เป็นไงบ้างกับคันเบ็ดคันนี้ สุดยอดไปเลยไหมทุกคน แจ๋วเลย บอกเลยว่าสุดยอด ใช้งานดี ผ่าน สุดยอด ขอบใจมากไอ้น้อง ที่มอบเบ็ดนี้ให้บังเอียด ผมเอียดละมาสวย ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และผมบังเอียดได้ไม่ได้ไปแล้วไปกัน สวัสดีครับ